สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตัดฝรั่งส่งลูกค้าอีกแล้วนะคะ ทำฝรั่งข้อดีก็อย่างนี้เลยค่ะ มีเงินใช้ทุกวันอาจจะไม่มากแต่เราได้ทุกวันนะคะ ขยันมากได้มาก ขยันน้อยได้น้อย เดี๋ยววันนี้คุณจะพามาดูลักษณะของลูกฝรั่งแต่ละรุ่นนะคะว่า รุ่นเนี้ยเขาเนื้อของเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ กุลจะยังไม่เอาออกจากถุงนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สังเกตฝรั่งที่แก่ไม่แก่นะคะ ดูที่ตูดเขาเห็นไหม ตูดเขาจะยุ่ยยุ่ย่นย่นบานๆหน่อยนะคะ ไอตัวนี้เนื้อสัมผัสข้างในเขาจะเป็นเนื้อสัมผัสที่เป็นเนื้อฟูนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ฟังเสียง นี่นะคะ เสียงแบบนี้ นี่นะคะ จะเป็นเนื้อฟูนะคะ ลูกนี้ ส่วนลูกนี้ยังไม่แก่นะคะเพื่อนๆ ฟังเสียง นี่ค่ะ เนี่ยเนื้อเสียงเขาจะแน่นๆอย่างนี้คือยังไม่แก่นะคะ เก็บไปเขาก็กินได้อยู่ แต่เขาจะติดรสฝาดนิดนึงนะคะ ส่วนลูกนี้นะคะ ลูกนี้เขาจะอยู่ในระดับที่แบบกรอบออกแข็งนิดๆนะคะ ลูกนี้จะเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นชอบหน่อยค่ะ เขาจะไปเฉาะจิ้มกับพริกเกลืออร่อยนะคะ ฟังเสียงเขานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เสียงเขาจะออกป๊อกป๊อกป๊อกออกจากหลวมๆหน่อย มันจะไม่แน่นเหมือนลูกเมื่อกี้ ถ้าแน่นๆเหมือนลูกเมื่อกี้อ่ะเขาจะยังใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าเราเก็บก็เก็บขายได้แล้วนะคะ แต่ส่วนมากคุณจะเก็บแบบเป็นเนื้อฟูมากกว่านะคะ เพราะรสชาติเขาจะออกหวานเยอะกว่าค่ะ อันนี้ก็จะอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ สังเกตที่ตูดเขานะคะ เห็นไหมคะ ตูดเขาก็ยังไม่ใสเหมือนลูกแรกที่กุลให้ดูเนาะ ถ้าเป็นอย่างลูกแรกที่กุลให้ดูอ่ะ เขาจะโอเคเลยนะคะ เนื้อเขาจะฟูกรอบมากเลยนะคะ นะคะ โอเคนะคะ การเลือกลูกฝรั่งที่เราจะตัดนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ